โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุเด้อองค์เทพเทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน เปล่าอยู่สิ สาธุสาธุสักเคกาเมจรูเปคิริคิคลตเทจันตาติเควิมเน ทีเปละเทจักขเมจรุวนาคหาเนเคหาวาตุหิเคเต อุมาจยันตุเทวาคลทาลวิสเมยะคาตันทพนาคา อินทันตาสันติเกยังมุนิละวะราจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสาวนกโลอายามปทันตา ธรรมสาวนกโลอายามปทันตา ธรรมสาวนกโล อายามปทันตา สาธุ องค์เทพเทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดินพระแม่ธรณีพระแม่คงคาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เด้อเจ้าปู่องค์เทพทุกๆพระองค์เด้อที่แม่นมศรัทธานับถือม่นทานทุกเวลาหรือเจ้าปู่ขุนว่างเจ้าปู่องค์ไส้น้อยหรือเจ้าแม่ทับทิมกับเจ้าปู่องค์เดียวกันเบิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ทุกองค์เด้อสาธุอันนี้ขอนิมนต์องค์ปู่ขุนว่างเว้าพูด นิมนต์เพิ่นต่อเด้อเจ้าปู่เด้อ
สาธุสาธุเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้พวกที่เพิ่นได้มา เพิ่นสิมาเอาภาพ ถ่ายทำเพิ่นก็ติดตาม แนวทางตัวเลขนั่นละ ผู้ข้าก็สิได้มาเชิญหลวงปู่ ได้ มาเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกหลาน ที่อยากได้หั่นละบุญ เฮ็ดบุญสร้างนี่ละ คือปู่ชะน้อยมื้อนี้เพิ่นสิได้ขอบุญนำปู่เด้ ว่าโค้งสุดท้ายนี่ยังเป็นตัวเก่าบ่หรือว่าเปลี่ยนแปลงประการใดก็ให้ปู่จงมาไขแจ้งแสงสว่างให้เพิ่นได้เห็นเด้อมื้อนี้ผู้ข้าสิขออาราธนาท่านจงได้มาแล้วบาดนี้สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
ขอเด้อปู่เอ้ยขอให้ ลูกหลานได้พบได้เห็นสิ่งใดก็ได้ก็มาบอกมากล่าว ให้ลูกหลาน
แล้วเด้หอลังข้างไทยเฮาปู่เอ้ย
มาเฮ็ดให้พวกลูกพวกหลานร่ำๆรวยๆไป ทั่วหน้าทั่วตาเบิ่งดู ให้มันได้เฮ็ดได้สร้างตัวได้มันเกิดมันเขินเลยไหม ให้มันร่ำๆรวยๆตัวค่อยได้สร้างอันใดก็ได้
สาธุขอนิมนต์นะเจ้าปู่ ศรีสุโธ
พวกลูกพวกหลานก็เพิ่งผ้าใส่ปูญาละ คันปูญาบ่ให้ลูกหลานก็สิบ่มี
โปรดภายลูกหลานเบิดสุผู้สุคนเด้
ปัจจัยได้ไปเฮ็ดไปสร้าง
อ
เปิดให้ลูกให้หลานสาบาทนี่เอาไว้โดนแล้วก็เปิดซะบัดนี่ให้มันได้ตัว เห็นบ่ลูกหลานมาเบิดนี่มีแต่ผู้อยากได้บุญน้ำปูนแล้ว พ่อแจกพ่อใจลูกหลานไปเฮ็ดไปสร้างก็แจกซะปูบาทเนี่ย ฮอดเวลาแล้วเด้ฮอดเวลายามสิเฮ็ดแล้ว
ถึงเวลาที่เฮ็ดที่สร้างได้เริ่มต้นลงมือแล้วเด้ปู่ตะกี้เฮากระจายอยู่เก็บหอมรอมริบเพื่อสิได้ บาดนี้สิลงมือแล้วเด้บาดคันลงมือแล้วมันถอยบ่ได้เด้ปู่เอ้ยขอให้ซอยบารมีซอยพวกผู้ข้าเด้อ
อันใดน้อมาหยังน้อ
มันก็สิเดินหน้าตะพึดตะพือเด้บาดนี้ปู่เอ้ยเป็นจั่งใดก็ขอให้ซอยเด้อซอยบารมีให้ขึ้นเด้อปู่เด้อ โปรดภายลูกหลาน มันได้ตั้งเข้าแล้วมันหยุดหย่อนบ่ได้เด้ปู่
เดี๋ยวยัง
นี่ โอ้ยก็อยากขอบุญน้ำปูนแล้ว ลูกหลานมาหลายๆนี่ก็เพื่ออยากได้ บุญไป เฮ็ดไปสร้างแล้วคันบ่มีบุญมันก็บ่ได้สร้างเด้ก่อนอื่นก็สิได้ขอบุญน้ำปูน้ำยาก่อนเด้บาดเนี่ย ปู่มอบให้แล้วก็สิได้ไปเฮ็ดไปสร้างตัวหอลังข้างได้เฮ็ด ไว้หั่น ปู่ก็สิเห็นอยู่ตัวปู่ไปเบิ่ง เห็นบ่ได้แต่เสา กากซากอยู่หั่นบ่ทันได้เฮ็ดอันใดเป็นอันใดอยู่
ซักลาก
ให้ลูกให้เต้าได้เฮ็ดตัว
น้ำไม่ปูกินด้วย
โอ้น้ำปูอยากน้ำเอาน้ำให้ปูนะ
ปูมาตะไกลตะไกลคือสิหิวน้ำแห้งแท้น้อปู่เอ้ยบาด
จังใดจังใดกะ
มาจากแม่น้ำโขง
มาแต่แม่น้ำโขงพุ่นติปู่เอาน้ำ
มาแต่น้ำโขงมาแต่น้ำโขง
เอาปู่เด้อโอ้
โอ้มาแต่ไก่ปู มาแต่ไก่ตัวนี้เนาะ
จะปูนี่เด้สัน องค์ปู่ใดน้อนี่มา
สุโธ
ขอคารวะนะเจ้าปู่ศรีสุโธ
เป็นไร แม่นมเอ้ย
อย่าให้มันผิดมันพลาดเด้
เป็นยังไงน้อวังแก้วไทยเฮาอยู่ทางพุ่น
อ
ปู่มาแต่พุ่นบ่น้อ
ให้ลูกให้หลานได้
ปู่ก็มาจากคำชะโนด
ดีไม่
เฮ็ดได้
วัง
ได้ไป
สร้างเด้
แก้ว
วังแก้วเหรอ
อปู่เอ้ยจังใดก็ได้
ไป
ดี
ปู่ก็ไปไปมามา ถึงสองวังนั่นแหละ
แสนคำ
ปู่แสนคำโอ้ปู่แสนคำ
แม่นมก็มาโดนแล้วก็คิดถึงวังแก้วนะปู่
ไม่เป็นไรหรอก ปู่ก็มาปฏิบัติอยู่ที่นี่แหละแม่นมเอ
ปู่ยังมาฝากลูกฝากหลานมีอันใดแน่น้อมื้อนี้น้อ
้ ย
เอามาฝากลูกฝากหลาน
มาจังสี่ก็สิมีแนวมาฝากหมดแม่นมบ่น้อเจ้าปู่เอ้ย
มา ตอนลูกตอนหลาน
ปู่ก็ฝากอันเก่าล่ะแม่นมเอ้ย
ฝากอันเก่าแม่นมถามเด้อแม่นมเอ้ยอยู่ทาง
อันเก่านี่แม่นหยังน้อหมายความว่าอันเก่ามันก็หลายเก่าเด้เจ้าปู่แม่นมก็จำบ่ได้เด้แม่นมยังลืมเป็นหลงเป็น
ผลว่าง
ก็เก่าจะ
เด้เจ้าปู่
หยังน้อปู่เอ้ยวางใดน้อ
ถึงนี่แหละ
จังไดน้อปู่
เอาแหวนยามาไป
หมวดแม่นม
ได้
โอ
มันติดเถอะเด้
ขึ้นมาไป
้แหวนยาโอ้ยยังเด้ปู่ยังบ่ได้ไปเอาเด้
ปู่แม่นมนี่ยังหลงหน้าหลงหลังเจ้าปู่ก็สิฮู้ตัวอยู่วังแก้วก็ได้แม่นมก็หลงตามหน้าตามหลังวังแก้วดามทองของ
ยังบ่ได้ฮอดเวลาสิลงไปเอาเด้
แม่นมก็ได้
มันต้องรอกำหนด ถึงเวลา กฎเกณฑ์ค่อยสิได้ลงไปเอาคันบ่ถึงเวลานั้นไปก็เอามาบ่ได้เพราะว่า
ต้องเป็นปู่ต้องบอกแน่นอนเด้แม่นมจำบ่ได้เด้บอกแล้วแม่นมก็เคยลืมเห็นบ่ทุกครั้งทุกคราว
พวกเวรยามมันก็บ่ยอมให้เอามาเด้
ปู่ก็ได้ว่าแม่นมอยู่จังซั่นแหละ
มันบ่ทันได้ฮอดเวลาคันฮอดเวลาลูกหลานก็สิได้ลงไปเอามาให้ อันนี้
ปู่มานี่
ได้เว้ากับย่าแล้วล่ะ
อย่าลืมนะแม่นมนะ
ได้สัญญากับย่าไว้แล้ว
อะไรคะ
เมื่อถึงเวลาแล้วลูกหลานก็สิได้ซอยกันลงไปเอามา ขึ้นมาไว้
ตัวรองของปู่
ย่าบ่ต้องเป็นห่วงเด้อสิ่งของที่ย่าได้ฝากฝังไว้หั่น
ให้ไปวันนั้น
คือสิรับผิดชอบลงไปเอามาย่าเองดอก
มันก็ตัวอยู่ตัวเดิม
อยู่ตัวเดิมใช่ไหมครับ
ปู่ก็
ตัวรองของปู่
เว้าให้ย่าเพิ่นฟังนำแหน่
มันคือ
นั่นละ
5 6 2
562
เป็นตัวรองนะ
562ใช่จริงๆใช่ไหมปู่
ปู่เพิ่นให้ 56
ไม่ เจ้าปู่
562
562 สงสารพวกแม่นม ขอให้เป็น
562
บารมีพวกแม่นมนะเจ้าปู่นะ ขอให้มันสมหวัง เจ้าค่ะพวกเราตั้งใจ
ตัวร่องว่าจังไดปู่มีบ่ล่างมีบ่
แม่นมมาจากบ้านกันยังมาโดนแล้วที่
เป็นไปน้อย
อยาก
จากวังแก้วทั้งคน
ได้ล่างสองตัวอีก ล่างสองตัวตัวใดน้อ
ตัวใดปู่ล่างสองตัวตัวใด
สองตัวกับปู่ใจน้อยนะ
โอ้ปู่สิให้
ปู่ใจน้อย
คิวของปู่ปู่สิให้ เบิ่งมันดีเด้อปู่เอ้ยเบิ่งมันดี
กันกองให้มันคักๆเด้อปู่เอ้ยอย่าให้มันพลาด
อ ย่าให้มันผิดพลาด หยิบเอาไม้มันถือกเด้อปู่
แหวนของย่าสิได้บ่
ได้ได้ได้รับปากว่าได้
อันนี้ต้องอยู่กับปู่ขุนวังเด้อองค์ปู่ใจน้อยเอ้ย
ได้ เดี๋ยวขึ้นมาให้ได้บ่ได้บ่ยอมอันนี้
ต้องได้ล่ะ
คือรับปาก
ถ้าว่าได้ก็คือได้ล่ะจ้ะปู่องค์ย่า
คันคือรับปาก ปู่ย่าแล้วก็คือได้
โยม
ปู่ขุนวังเราบ่ท้อแท้ดอก
เอาไม้เท้ามาให้ปู่ดูสิ
อะไร อะไรก็คือ
ไม้เท้าปู่นั้น
สาธุ
มาเอาปากกามาปู่จะเขียนให้
ปากกาเอิ้น เอาสีเขียวก็ได้สีแดงก็ได้เด้อครูเอา
สาธุ
เปิดแต่ปู่น้อยแล้วไป
<laughs> โอ้ มีแต่คนมีบุญเนาะวันนี้ ที่มาหาปู่นี่
46235
<laughs> โอ้ปู่ดีใจมากเลย
มีบ่ปู่หรือว่าแม่นเลยนี่แม่นตัวนี้บ่
ปู่ดีใจ
ใหญ่มันขาดเด้อปู่เด้อเสียเงินเด้อลูกหลาน ทางบ่มีเงิน
ปู่ดีใจดีใจเรื่องอะไรล่ะปู่
เงินทั้งน้อย
ดีใจ ก็ดอกไม้สวรรค์นี่แหละที่ปู่ให้
นี่โอ้มันจริงใช่ไหมมันแท้ใช่ไหมเจ้าปู่
แล้วก็ดีใจ มีแต่คนมีทุน แต่ปู่ก็ให้ ทุกที่ทุกแห่ง แต่ไม่เหมือน กับปู่อยู่ที่นี่
สาธุ
36 5 3 5 3 6
ตรวจสอบดูปู่
มีใครไหมเจ้าปู่ตรวจสอบดู
อืม ตัวย้ำนะ
ตัวเน้นก็คือ35เนาะปู่เนาะ
35ตัวเพิ่นเน้นเพิ่นมักแฮง35
เป็นสีของ
โอ้35ตัวเน้นได้ตัวเน้น35บัดนี้
ปู
35นั้น อย่าลืม ผ้าเจ็ดสีไปผูกให้ปู่นะ มันแค่35 บาทเองค่ะ
อยากได้จักสีล่ะปู
สาม
7สีหรือ10สีปู
เจ็ดสี35
ฮะ
อยากได้7สีก็สิได้ล่ะปูเด้
อย่าลืม
ส
อ
อย่าลืมอย่าลืม
าธุปู่
สาธุ
ขอบคุณขอบคุณ
แต่ลองไว้ด้วยนะ
ราคาที่เอาผ้าเจ็ดสีไปผูกให้ปู่ ราคา 35 บาท
ตัวรอง ตัวรองตัวรอง
ผ้าเจ็ดสี
แม่นมรู้ไหม
โอ้ยก็รู้แต่ปู่บอกเดี๋ยวนี้แล้ว
นั่นแหละ
เท่านั้นตีราคาอันนั้นตี
35 บาท
35 บาท
อย่าลืมแหวนย่านะคุณวัง
โอ้ยบ่ลืมดอกปู่เอ้ยบ่ลืมบ่ลืมบ่ลืม
แหวน
ผ้าเจ็ดสี ผืนละ3โอ้35
เจ็ดสี ผืนละ 35 บาท
โอ้ยก็สิเอาให้ยุ่นแล้ว
เจ็ด
คันมันแม่นอีหลี
เขียนไว้ผ้าเจ็ดสี แล้วก็ ผืนละ35 บาท 7 35
มีอันใดอีกปู่มีอันใดอีกบ่ เบิ่งมันคักเด้อ มีแนวสิแนะนำ พวกลูกหลาน อีกบ่ เอาไว้มันอยู่เด้อ ปู่ ทั้งสองพระองค์เอาไว้มันอยู่
เอาให้มันอยู่เด้อปู่เด้อ หอระฆังเฮาตั้งไว้แล้วเด้
ล้านเปอร์เซ็นต์นะแม่โนม
ล้านเปอร์เซ็นต์
แม่นแล้วล่ะคุณวังเอ้ยแม่นแล้ว
ใช่จริงๆ
แม่นแล้วแม่นแล้วปู
แม่นแล้วก็สาธุเอาสาธุ
ล้าน
สาธุ
ส
เปอร์เซ็นต์
สาธ
าธุ
จำไว้นะ
สาธุ
ุ
ล้านเปอร์เซ็นต์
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 จักเปอร์เซ็นต์ก่อนยา
ล้าน
ขออีกจักบาทในยาจักเปอร์เซ็นต์ก็เอาให้มันคักใจเบิ่งดู
ล้านเปอร์เซ็นต์ลง2ตัว
อืม
35
35 ล้านเปอร์เซ็นต์
ลงสามตัว35
ให้มันได้เฮ็ดได้สร้างคุณวังเอ้ย
โอ้ยคันมันได้นี่มันได้
มันก็สิได้เฮ็ดเท่านั้นแหละ
เฮ็ดอยู่นั่นแหล้วปู่คันว่าแต่มันได้เนาะ ให้มันได้ลูกหลานได้ร่ำๆรวยๆทั่วหน้าทั่วตากันมันได้เฮ็ดแท้ล่ะ ได้สร้างแท้ๆล่ะ เมื่อได้ยก เสาไว้แล้วมันก็ต้องได้สร้างได้เฮ็ด ปู่พยายามออกมาให้ลูกหลานคันมันเบิด
พวกเจ้าเอาให้ได้นะลูกนะ
สร้าง บ่แล้วก็เอามาให้มันก็ได้สร้างมันตัว
ที่มาช่วยกันเอาให้ได้นะ
ได้เฮ็ดไปเรื่อยๆตัว
ที่ปู่ปล่อยไปนั้น
6กับ9 มันตัวเดียวกัน
ให้พวกเจ้าไป ให้พวกเจ้าเอา
6 กับ
ให้ได้
6 กับ9ตัวเดียวกัน
9
ช่วยปู่
3
สร้างนะ ช่วยปู่สร้างหอระฆัง
6 9 6 9
ปู่ก็อยากจะได้
บ่หกกับเก้าตัวเดียวกันก็สิเป็น 62
อันนี้ใหม่หรอกมันเล็ก
92
ปู่มาเยอะ
39 คือเก่า
จนไม่มีที่นั่ง
มันจะเป็นเลขหกตัวที่ในขีดลัดไว้นะเพียง
มาจากคำชะโนดแล้วก็มาจากวังน้ำมนต์
ขีดลัดไว้นะ
แล้วก็มาจาก
ขีดลัด เอาสีน้ำเงินนะขีดลัดไว้
วังแก้วกระดานทอง จะมาสมทบกันที่นี่
FC เพิ่นสิเข้าใจว่า
จนไม่มี
เลข หก
รางวัล
ที่จะ
ตัว
ที่หนึ่ง
นั่ง
รางวัลที่หนึ่งอีกนี่
ระวังแต่เลขหก
ก็รางวัลที่หนึ่งเหรอแต่ว่าก็ปู่เพิ่นให้สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะปู่เนาะ
อืม ปูว่าระวังหกเด้อค่ะเด้อหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะก็กันไว้นั่นจักหน่อยค่ะพี่น้อง
หกกับเก้ามันตัวเดียวกัน ปู่ว่า
เอามาให้ปู่ดูสิ สมชาย
ยิบเย็นต่อให้เพิ่นนะ
หาเนี่ย
ครับแล้ว
ค่ะคักแล้วมันบ่ปู่
ครับแล้ว
สาธุสาธุ
มีอะไรแน่นอน ถ้าไม่มีปู่จะไปแล้วนะ
ไปแล้วสิปู่
ไปแล้ว
แม่นบ่ค่ะ
ตรวจดูดีๆนะปู่นะ
ถ้ากันไปซื้อเอาเด้อผู้ปกครองเอ้ย
สาธุสาธุสาธุ
แม่นแล้วละ62 462
โค้งสุดท้ายเด้อปู่เด้อ ตรวจสอบ ตรวจสอบ
35
มือตัดสินเด้อปู่มื้อนี้ปู่ ขึ้นศาลตัดสินเด้อมื้อนี้ เออ ตรวจสอบ
โอ้ยว่าแต่ได้สิเฮ็ดตามความ ประสงค์ของปู่หั่นละปู่ขอแบบใดก็สิเฮ็ดให้ว่าตั้งแต่ให้มันได้เด้อให้ลูกหลานร่ำรวยนำกัน มันคือทุกข์คือยากแท้เดี๋ยวนี้ให้มันได้ร่ำร่ำรวยๆเบิ่งแหน่เป็นหยัง ปู่
ขอน้ำข้างมันสิบ่แล้วเด้อปู่
ต้องการสิเอาอันใดหาอันใดก็สิได้ไปหามาให้ให้มันได้เด้องวดนี้ปู่เหยียบไว้มันอยู่อย่าใส่มัน
ข้างเฮา
ออกหนี มันอยู่ให้ได้
อยู่ให้ได้เด้อ
เอาไว้มันอยู่
ปู่ยังเหยียบไว้ให้แล้ว
โอ้ยสาธุปู่เอ้ย
เหยียบไปแล้วนะปู่เนาะ
ก็อยากได้จังซั่นละ อยากให้มันอยู่หั่นละเพื่อลูกหลานสิได้ สุขสบายแน่ ลำบากมาพอแล้วดิเดี๋ยวนี้
มีหยังอีกบ่
ก็
ปู่ เอ้ยกำลัง
บ่มีหยังแล้วปู่คันปู่ให้ มาแม่นโตแล้ว บ่ผิดพลาดแล้ว ปู่ตรวจสอบเบิ่งดีแล้วก็ ลูกหลานก็บ่มีอิหยังสิเหนี่ยวรั้นปู่ไว้ละเพราะว่าปู่ก็มาโดนแล้ว
ก็ขอมุ่นปู่สันตัว
ขอนิมนต์เด้อปู่เด้อ เอา